สวัสดีครับ โรงเรียนวัดชัยสิทธารามของเรานะครับ เป็นโรงเรียน ขยายโอกาสทางการศึกษานะครับ มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนนะครับ จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดนะครับจำนวน สิบสาม คนนะครับ ประกอบด้วยข้าราชการครู สิบ คนครับ เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คนนะครับ และตัวผู้บริหารอีก หนึ่ง คนนะครับ การบริหารงานของโรงเรียนวัดชัยสิทธารามนะครับ แบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่ายนะครับ ประกอบด้วยกลุ่มบริหาร วิชาการนะครับ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไปนะครับ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองนะครับ ทั้ง สิบสอง นโยบาย โดยมุ่งเน้นในส่วนของการพัฒนาตัวนักเรียน และก็คุณภาพชีวิตของนักเรียนเป็นหลักนะครับ โดยงานที่เราให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือในงานส่วนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ โดยการทำงานร่วมกันกับนักจิตวิทยาของโรงเรียนนะครับ ผ่านกระบวนการดำเนินงานทั้ง ห้า ขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ซึ่งประกอบด้วย รู้จักนักเรียนรายบุคคลนะครับ การคัดกรองนักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียนนะครับ และสุดท้ายคือการส่งต่อ ทั้งนี้ต้องขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองนะครับ ที่ได้ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการ ส่งนักจิตวิทยาของเขตนะครับ มาให้ความช่วยเหลือในกรณีศึกษาบางกรณีที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับ ทำให้เราทำการพัฒนาเด็กและทำการส่งต่อได้ตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ทั้งนี้ในการดำเนินงาน ในส่วนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ โรงเรียนวัดชัยสิทธารามได้ออกทำการเยี่ยมบ้านครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยคุณครูประจำชั้น นะครับ ได้ออกไปเยี่ยมนักเรียนในที่ปรึกษาของตนเองนะครับ ทำการวิเคราะห์ พฤติกรรมต่างๆนะครับ ฐานะความเป็นอยู่เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการนะครับให้สมกับวัย มี พฤติกรรม มีทักษะทางอารมณ์ การควบคุมอารมณ์ได้เหมาะสมตามวัยนะครับ เป็นการคัดกรองเด็กเพื่อเข้าสู่ระบบการรับเงินปัจจัยยากจนและปัจจัยยากจนพิเศษนะครับ เพื่อให้เหมาะสมและถูกต้องตามระเบียบ ที่กระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดไว้นะฮะไม่ให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบหรือมีการบิดเบือนข้อมูลที่เกิดขึ้น ในส่วนของการทำงานร่วมกันของนักจิตวิทยาโรงเรียนกับงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ เราก็ได้ดำเนินการส่งต่อข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล การพัฒนาทักษะทางอารมณ์ของเด็กๆ ได้ทำการทดสอบเกี่ยวกับโรคภาวะซึมเศร้านะครับ ตามแบบการทดสอบที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองได้ส่งมา พบว่านักเรียนนะครับ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีภาวะซึมเศร้าจำนวน ห้าสิบเอ็ด คนนะครับ อันนี้ก็ จะต้องมีการพัฒนาแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเด็กสร้างทัศนคติที่ดีให้กับเด็กต่อไป อันนี้คุณครูที่ปรึกษาก็จะเป็นแกนหลักในการช่วยในเรื่องนี้นะครับ งานที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับในสถานศึกษาในโรงเรียนวัดชัยสิทธารามคงหนีไม่พ้นเรื่องของความปลอดภัยภายในสถานศึกษานะครับ โรงเรียนได้จัดทำแผนเผชิญเหตุ แล้วก็ได้ดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุต่างๆ ได้ทำการซักซ้อม ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา ประกอบด้วยฐานกิจกรรมทั้งหมด เก้า ฐานกิจกรรมหลักนะครับ แล้วก็มีอีกสองฐานกิจกรรม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลชัยโยนะครับ แล้วก็สถานีตำรวจภูธรชัยโย ในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็การเอาตัวรอดจากผู้ก่อการร้ายนะครับ ก็รวมเป็นทั้งหมด สิบเอ็ด ฐานนะครับ ก็จะมีส่วนของการซักซ้อม การเผชิญเหตุในเรื่องของการหนีไฟนะครับ เสริมไปอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ซึ่งในระหว่างการทำกิจกรรม ก็ได้รับความร่วมมือจากคุณครูนักเรียนเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งในทุกๆกิจกรรมนะครับ คุณครูจะต้องเป็นผู้จัดทำสื่อการสอนเองนะครับ จะทำสื่อการ เผชิญเหตุในรูปแบบต่างๆ ว่าจะเอาตัวรอดอย่างไร ว่าจะมีชีวิตที่ปลอดภัยได้อย่างไร ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ออกแบบใบงาน ออกแบบการวัดประเมินผล แล้วก็มาสรุปสุดท้ายนะครับ ในฐานของการหนีไฟนะครับ เพราะว่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ตั้งแต่การเอาตัวรอดจาก การหนีไฟไปสุดท้ายที่การปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็การส่งต่อผู้ป่วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะทำแต่กิจกรรมเพื่อส่งเสริมนะครับ แต่ในระบบรักษาความปลอดภัยในโรงเรียนนะครับ โรงเรียนได้จัดทำคำสั่ง คุณครูเวรประจำวัน คุณครูวันหยุด นะครับ เสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์นะครับ โดยครูเวรประจำวันจะมีหน้าที่ตั้งแต่รับเด็กตอนเช้า ดูแลเรื่องอาหารกลางวัน แล้วก็ส่งเด็กตลอดจนความปลอดภัยในการเล่นกีฬาระหว่างพักกลางวัน ความปลอดภัยต่างๆตลอดวันนะครับ ซึ่ง ในปีการศึกษาที่ผ่านมาก็ผ่านประสบการณ์ในเรื่องของการ เคลื่อนย้ายนักเรียนที่เจ็บป่วย แล้วก็ปรากฏว่าไม่มีปัญหาอะไรติดขัด เนื่องจากเรามีการเตรียมความพร้อมที่ดี คณะครูมีสติ มีความเข้าใจในหลักของการดำเนินการในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ส่งต่อข้อมูลไปสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ส่งขึ้นระบบ เอ็ม โอ อี นะครับ ซึ่งก็ได้ผ่าน สถานการณ์ ในครั้งนั้นไปได้ด้วยดีนะครับ ทำให้คุณครูมีความมั่นใจว่านักเรียนในโรงเรียนจะสามารถ ดำรงชีวิตทำการเรียนรู้ในโรงเรียนได้อย่างปลอดภัย สุดท้ายการดำเนินงานเรื่องการพัฒนาส่งเสริมคุณภาพของผู้เรียนในโรงเรียนวัดชัยสิทธารามนะก็คงจะต้องดำเนินการตามรูปแบบนะครับ ตามการซักซ้อมต่อไปเพื่อไม่ประมาทในการดำเนินงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโภชนาการ เรื่องของอาหารกลางวัน เรื่องของความปลอดภัยของผู้เรียนนะครับ เรื่องของการดำรงชีวิตคุณภาพชีวิตของผู้เรียนนะครับ ก็คงจะดำเนินต่อไป อย่างต่อเนื่อง และก็มีการพัฒนาเทคนิคและวิธีการในการส่งเสริมนะครับคุณภาพชีวิตของนักเรียนโรงเรียนวัดชัยสิทธิ์ให้ดีต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ